ยท่านนายกนะครับก็ได้เปิดเผยถึงมาตรการเข้มงวดที่ทำการสกัดสินค้าเกษตรเถื่อนตามแนวชายแดนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยก็ส่งผลดีต่อราคาสินค้าเกษตรไทยนะครับก็ทำให้ราคาสินค้าเกษตรของไทยเนี่ยปรับตัวสูงมากขึ้นครับและท่านนะครับก็ยังมีการสั่งการเพิ่มด้วยนะครับว่าให้เพิ่มความเข้มงวดให้มากยิ่งขึ้นครับและถ้าหากว่าพบการกระทำผิดกฎหมายก็ให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยครับโดยท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับก็ได้กล่าวภายหลังจากที่ประชุมครม.เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามาตรการความมั่นคงตามแนวชายแดนครับกรณีที่มีการลักลอบนำสินค้าหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายเข้ามายังประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูเถื่อนยางเถื่อนนะครับว่าภายหลังเนี่ยมีมาตรการเข้มงวดตามด่านชายแดนครับก็ทำให้ราคาของสินค้าเกษตรราคาดีขึ้นครับเพราะว่าสินค้าเถื่อนจากต่างประเทศไม่สามารถเข้ามายังประเทศไทยได้นะครับและท่านนายกรัฐมนตรีครับก็ได้สั่งการเพิ่มด้วยนะครับว่าให้สสในพื้นที่และหน่วยงานความมั่นคงครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพกรมศุลกากรรวมถึงด่านตรวจสินค้าการเกษตรนะครับให้เพิ่มความเข้มงวดให้มากยิ่งขึ้นครับและถ้าหากว่าพบเหตุพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายก็ให้แจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ครับก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันเหมือนเดิมสำหรับพี่น้องคนไทยในเรื่องของการเป็นหูเป็นตานะครับโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ตามแนวชายแดน
ครับ
เห็นอะไรผิดปกติรีบแจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วนนะครับเพราะว่าสินค้าเกษตรเถื่อนจากต่างประเทศนะครับก็เข้ามาทำลายตลาดในประเทศไทยนะครับก็ทำให้สินค้าของเราเนี่ยราคาตกต่ำแต่ว่าจากการทำงานที่ผ่านมามีการสกัดอย่างเข้มข้น
ครับ ใช่ครับ
ก็ทำให้เห็นผล ในการแก้ปัญหาได้ดีขึ้นราคาดีขึ้นนะครับยางก็ดีขึ้นเนาะโอ้โหช่วงนี้
ครับ ครับ ใช่แล้วครับอย่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ผ่านมานะเขาก็ได้จัดตั้งทีมด้วย
ครับ
ไปสอดส่องดูแลเขาชื่อว่าทีมปฏิบัติการพิเศษพญานาคราช
ครับก็ทำงานร่วมกับพี่น้องทหารตำรวจฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองอย่างเข้มข้นเพื่อร่วมด้วยช่วยกันนะครับ